สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสมบัติของจำนวนเต็ม ตามเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง สมบัติของจำนวนเต็ม ข้อหนึ่ง สมบัติปิด สมบัติปิดการบวก คือให้ A และ B เป็นจำนวนเต็มใดๆ แล้ว A บวก B จะเป็นจำนวนเต็ม เช่น ห้า เป็นจำนวนเต็ม ลบสิบ เป็นจำนวนเต็ม ห้า บวกด้วยลบสิบ จะเท่ากับลบห้า ก็เป็นจำนวนเต็ม สมบัติปิดการคูณ ให้ A และ B เป็นจำนวนเต็มใดๆ แล้ว A คูณ B เป็นจำนวนเต็ม เช่น ห้า เป็นจำนวนเต็มเช่นเดิมนะครับ ลบสิบ ก็เป็นจำนวนเต็มเช่นเดิม ห้า คูณด้วยลบสิบ ก็มีค่าเท่ากับลบห้าสิบ ก็เป็นจำนวนเต็มเหมือนกันนะครับ กล่าวคือคำตอบออกมาก็ยังเป็นจำนวนเต็มอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นสมบัติปิด ข้อสอง สมบัติสลับที่ สมบัติสลับที่การบวกให้ A และ B เป็นจำนวนเต็มใดๆ แล้ว A บวก B จะเท่ากับ B บวก A เช่น สิบสอง บวกลบห้า มีค่าเท่ากับเจ็ด ก็จะเท่ากับลบห้า บวกสิบสอง ก็มีค่าเท่ากับเจ็ด ดังนั้น สิบสอง บวกลบห้า จะเท่ากับลบห้า บวกสิบสอง ต่อไปสมบัติการสลับที่การคูณ ให้ A และ B เป็นจำนวนเต็มใดๆ แล้ว A คูณ B จะเท่ากับ B คูณ A เช่น แปด คูณลบสาม จะเท่ากับลบยี่สิบสี่ และลบสาม คูณแปด ก็เท่ากับลบยี่สิบสี่ ดังนั้น แปด คูณลบสาม จะมีค่าเท่ากับลบสาม คูณแปด ต่อไปสมบัติการเปลี่ยนหมู่ สมบัติการเปลี่ยนหมู่การบวกให้ A B และ C เป็นจำนวนเต็มใดๆแล้ว ในวงเล็บ A บวก B บวก C จะเท่ากับ A บวกในวงเล็บ B บวก C นั่นคือการบวกอาจหาผลลัพธ์จากกลุ่มใดก่อนก็ได้นะครับ เช่นในวงเล็บ ห้า บวกลบเก้า บวกแปด จะเท่ากับลบสี่ บวกแปด ก็เท่ากับสี่ ห้าบวกในวงเล็บลบเก้าบวกแปด ก็จะมีค่าเท่ากับห้าบวกลบหนึ่ง เท่ากับ สี่ ดังนั้นในวงเล็บ ห้าบวกลบเก้าบวกแปดจะมีค่าเท่ากับห้าบวกในวงเล็บ ลบเก้าบวกแปด สมบัติการเปลี่ยนหมู่การคูณให้ A B และ C เป็นจำนวนเต็มใดๆแล้ว ในวงเล็บ A คูณ B คูณ C จะเท่ากับ A คูณในวงเล็บ B คูณ C นั่นคือการคูณอาจหาผลลัพธ์จากกลุ่มใด ก่อนก็ได้ เช่นในวงเล็บ ห้าคูณลบสาม คูณลบสี่จะเท่ากับ ลบสิบห้าคูณลบสี่เท่ากับ หกสิบ และ ห้าคูณในวงเล็บ ลบสามคูณลบสี่จะเท่ากับห้าคูณสิบสอง เท่ากับหกสิบ ดังนั้น ในวงเล็บ ห้าคูณลบสาม คูณลบสี่จะเท่ากับห้าคูณในวงเล็บลบสามคูณลบสี่ สมบัติการแจกแจง เมื่อมีจำนวนเต็มไปคูณกับในวงเล็บ ที่มีจำนวนเต็มบวกหรือ จำนวนเต็มลบกันอยู่ สามารถจะแจกแจงจำนวนเต็มนั้นเข้าไปคูณทุกจำนวนในวงเล็บ ได้ นั่นคือ A คูณในวงเล็บ B บวก C จะเท่ากับในวงเล็บ A คูณ B บวก A คูณ C และในวงเล็บ B บวก C คูณ A จะเท่ากับในวงเล็บ B คูณ A บวก C คูณ A เช่น ลบสามคูณในวงเล็บ ห้าบวกสอง จะเท่ากับ ลบสามคูณห้า บวกด้วยในวงเล็บลบสามคูณสอง จะเท่ากับลบยี่สิบเอ็ด ต่อไปสมบัติของศูนย์และหนึ่ง สมบัติของศูนย์คือ A บวกศูนย์จะเท่ากับ ศูนย์บวก A เมื่อ A แทนจำนวนใดๆ A คูณศูนย์จะเท่ากับศูนย์คูณ A จะมีค่าเท่ากับศูนย์เมื่อ A แทนจำนวนใดๆ ศูนย์หาร A จะเท่ากับศูนย์เมื่อ A แทนจำนวนใดๆที่ไม่ใช่ศูนย์ A คูณ B เท่ากับศูนย์แล้ว จะได้ A เท่ากับศูนย์หรือ B เท่ากับศูนย์ สมบัติข้อสี่นี้นักเรียนจะได้ใช้ในการแก้สมการกำลังสองต่อไปนะครับ สมบัติของหนึ่ง ให้ A แทนจำนวนใดๆ A คูณหนึ่ง จะเท่ากับหนึ่งคูณ A เท่ากับ A สอง A หารหนึ่ง จะเท่ากับ A เมื่อ A แทนจำนวนใดๆ ก็ ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนในใบงานที่ครูแนบนะครับ วันนี้ก็ขอจบ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ